全部壊しちゃうよ。
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนี่คือ iNot Game Guide ใน Destiny Child นะครับสำหรับคลิปนี้นะ ผมกับน้องดาบีนะครับ จะพาเพื่อนมาเตรียมตัวนะครับ ที่จะไปสู่กิจกรรม Ragna Break ในซีซั่นที่ สิบเก้า Reincarnation นะครับ ที่จะต้องมาเจอกับบอสนะครับ กาลราตรีนะครับ debuff ธาตุไฟที่ผมบอกเลยว่า สกิลเถื่อนสุดๆนะ คือคิดว่าตัวเนี้ยน่าจะเป็นบอสที่โหดที่สุดเท่าที่เคยเล่นมานะ คืออนาคตอาจจะมีโหดกว่านี้ แต่ตอนเนี้ยผมมองว่ากาลราตรีเนี่ยโหดสุด <laughs> คือแบบสกิลเถื่อนมากนะ แล้วก็แบบดีไซน์ตัวละครคือผมก็ชอบมากด้วยนะ แบบมันดูแบบทั้งเท่ทั้งเถื่อนสมกับแบบความที่เขาเป็นแบบเหมือนเหมือนเทพอสูรอะไรเงี้ยนะ คือเดี๋ยวมาดูชุดสกิลนะนี่คือไปส่องมาจากเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ยังไม่รู้ว่าถ้าเข้ามาในเซิร์ฟ global จะเหมือนกันไหมหรือมีการเปลี่ยนแปลง ถ้าเปลี่ยนแปลงจะโหดกว่านี้อีกไหมนี่คือแบบไม่แน่ใจจริงๆนะ แต่ว่าผมคิดว่าที่มีแน่ๆนะ คือ debuff ล่อลวงนะครับ คือมันจะทำให้ฝั่งเราอ่ะ buff ไม่ติด <laughs> แล้วเดี๋ยวดูชุดสกิลนะครับ ชุดสกิลคือมีเพิ่มเวลา cooldown ของสกิลนะครับ คือทำให้แบบว่าสายสไลด์เนี่ยที่ต้องเข้า cooldown เนี่ย มี cooldown เวลานานขึ้นอีกนะครับ แล้วก็มีปั๊บ debuff เปลี่ยนแปลงเวลา debuff เปลี่ยนแปลงเวลาคือจะถอด buff ที่เกี่ยวกับเวลาของเราออกทั้งหมดนะครับ แล้วก็ใส่ debuff ลดระยะเอ้ลดปริมาณอะไรลดระยะเวลาในการชาร์จเกจของเราอะให้นานขึ้นนะครับ คือแทนที่จะเร็วเปลี่ยนให้ช้านะแล้วก็ยังมีติด stun มีเลือดออกอีกคือแบบ <laughs> คือไม่รู้จะโหดไปไหนนะสำหรับบอสตัวนี้นะครับ คือก็ต้องเตรียมตัวรับมือกันดีๆนะ บอกเลยนะครับนะ ซึ่งตัวที่จะเข้ามานะครับ ช่วยเรานะ ในการแก้ทางกับกาลราตรีนะครับ ก็คือเนอติน้ำซึ่งเป็นร่างจุติใหม่นะคำแนะนำเพียงอย่างเดียวที่มีให้นะครับ ก็คือว่าฟาร์มคริสตัลเลยตอนนี้แล้วไปเอาเนอติน้ำ คือถ้าไม่เอาผมว่า ยากมากที่จะเจอกับกาลราตรีนะ คือเนอติน้ำเนี่ย skill ของของเนอติน้ำเนอติธาตุน้ำเนี่ยคือผมขอเรียกเนอติน้ำนะ จริงๆเธอมีชื่อนะครับตะทตาตะทตาเนอติ แต่ผมออกเสียงลำบากมากเลยนะ เป็นปีกธาตุน้ำนะครับที่จะมีลบ debuff ล่อลวงได้นะอยู่ในแท็บนะครับ แล้วก็ยังช่วยต้าน debuff นะครับ มีให้ดาบสองคมนะครับ มี ขยายหลอด เอช พี ให้อ่ะ นะมี buff ค่าพลังโจมตีนะครับ คือ ถ้าไม่เปิดผมมองว่าลำบาก จริงๆ ฉะนั้นคำแนะนำในตอนนี้เกี่ยวกับเนอร์ตีน้ำก็คือว่าแนะนำเพื่อนๆและผู้ชมทุกคนนะครับ ฟาร์มคริสตัลรอไปเลยนะ แล้วไปเปิดเนอร์ตีน้ำนะครับ ใครที่คริสตัลมีน้อยนะ ผมแนะนำว่าเปิดเนอร์ตีน้ำเสร็จแล้ว ให้ฟาร์มคริสตัลต่อเลย เอาตัวเดียว เอาตัวเดียวพอนะครับ ถ้าแบบคริสตัลไม่มีมีไม่เยอะ คือขอแค่ตัวเดียวก็พอนะ คือในทีมต้องมีเนอร์ตีน้ำนะครับ อย่างน้อยแน่นอนแล้วหนึ่งตัวนะครับนะ ส่วนเดี๋ยวชายจะเป็นตัวอะไรยังไงบ้างที่จะเอามาช่วยกันในการ ลุยกับกาลราตรีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าตัวไหนพอจะ เข้าที่เข้าทางบ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ ถ้าเราดูจากชุด skill ของเนอร์ติน้ำนะครับ ที่มีล้างล่อลวงนะ ในสไลด์มีต้าน debuff ขยายหลอด เอช พี ให้ดาบสองคมนะครับ แล้วก็ใน Leader Buff เนี่ยมี buff ค่าพลังโจมตีให้พนิธาตุน้ำ แปลว่าทุกครั้งนะครับที่เรามีโอกาสโจมตี มันต้องตีให้หนัก อันนี้ผมผมเดาเอานะ เพราะว่าดูจากชุด skill ของบอส แล้วก็ดูจากคำใบ้ที่เป็นชุด skill ของเนอร์ติน้ำ มันแปลความมาได้จะได้ประมาณนี้นะ นั่นแปลว่าต้องหาโอกาสตีให้ได้ครับ แล้วตีแต่ละครั้งต้องแรงมากๆนะ เพราะนั้นคือ Attacker นะครับ ตำแหน่งแรกที่จะเป็นตัวสร้าง damage นะ คือถ้าไปดู อันนี้คือก็ไปส่องมานะครับ จากเว็บ Destiny Child Official เลยของทางญี่ปุ่นเลยนะทาง Japan นะครับ ซึ่งทางทีมงานเนี่ยแนะนำมาเลยว่า Attacker ที่จะมาใช้กับกาลาลาตีเนี่ยเขาแนะนำเป็นวิลูป้าเลยนะครับนะ ก็คือเป็น Attacker สาย trap นะครับ ถ้าเป็นสาย trap ก็จะไม่เจอกับ debuff เพิ่มเวลา cooldown อ่าเพราะนั้นก็คือตัดปัญหาส่วนนั้นไปตัวหนึ่งนะครับ และอย่างหนึ่งในวิลูป้าเนี่ย ก็ trap เนี่ยตีสามครั้งนะครับนะจะสร้างความเสียหายไม่สนพลังป้องกันมีโบนัส damage ศัตรูธาตุไฟ แล้วก็ใน Ragna Break นะครับจะมีความเสียหายคงที่นะ ตรงนี้นะครับ อันเนี้ยแสนห้า ถ้าเกิดมี buff ที่เกี่ยวกับเวลาติดตัวอยู่ ซึ่งบอสมี buff ไม่มี debuff เปลี่ยนแปลงเวลานั่นคือจะถอด debuff เวลาของเราออกทั้งหมด แล้วใส่ debuff ลดปริมาณการชาร์จเกจเข้าไปแทนที่นะครับ ซึ่ง อ่ามันทำให้วิลูปาเนี่ยไม่มี skill ตัวนี้นะ แต่มันก็จะมีปีกที่มาช่วยนะครับ ในการจัดการนั้นมันมี skill ตัวนี้นะ นะครับ ซึ่ง ถ้าเกิดจะให้ได้ damage คงที่ถึงหลักแสนห้าแบบนี้นะครับ มันต้องใส่นะครับ หิน ignition นะครับ สองเม็ดเป็นอย่างน้อยนะ คือทำสองดาวนะครับ เม็ดแรกกับเม็ดที่สองแค่นี้เองนะครับ ชุด skill ตัวนี้จะกลายเป็น หนึ่งแสนห้าหมื่น เลยนะครับนะทีนี้คือถ้าวิลูป้านะเอาแบบ ประหยัดเลยอ่ะก็คือใส่หิน Ignition สองเม็ดแล้วเม็ดแรกต้องขอว่าเป็นโจมตีด้วยเพราะว่า มันต้องเอามา buff ค่าพลังโจมตีนะครับตรงนี้นะอันนี้คือ เป็น attacker ที่ทางทีมงานแนะนำมาแล้วก็ผมก็คิดว่าน่าจะเหมาะที่สุดด้วยนะครับนะถ้าไม่มีวิลูป้านะครับ ถ้าพอจะมีธานาทอสตอนนี้ก็พอเอามาก้อมแก้มแทนได้นะ คือเขาจะ tap สี่ครั้งแล้วก็ถือว่า damage ก็ค่อนข้างสูงนะครับนะสำหรับสาย tap นะ ตัวธานาทอสนะครับแต่ว่าก็จะไม่มี damage แบบ พิเศษพิเศษแบบวิลูป้านะฮะ สาย tap ก็มีแนะนำอยู่สองตัวนะครับส่วนตัวสไลด์นะครับ slide skill เนี่ย คือถ้าเอาแบบว่าเรียงตามลำดับนะผมแนะนำเป็นอีฟก่อนเลยนะครับเพราะว่าอีฟเนี่ยมีติดพิษ อยู่ใน slide skill ด้วยแล้วก็ถ้าเกิดเป็นสิบสองดาวแบบนี้คือดาวแดงเนี่ยครบหมดหกดวงเนี่ย ตัวโจมตีนะครับใน slide skill เนี่ยจะสามารถตีได้ถึงหกครั้งนะครับแล้วก็พิษค่อนข้างแรงและอยู่นานสามตาคือ ถึงแม้ว่า debuff จะไปติดบอสค่อนข้างยากแล้วติดอยู่สั้นแป๊บเดียวเนี่ยแต่ว่าก็ถือว่าของแถมแล้วกันพิษนะครับมีของแถมตีได้หกครั้ง แต่ถ้าเกิดใครปั้นแมปเดตนะครับก็ใช้แมปเดตก็ได้นะครับแมปเดตนี่ก็คือ ถ้าเกิดเป็นสิบสองดาวเมื่อไหร่เนี่ยเขาก็จะตีหกครั้งเหมือนกันนะครับใน slide skill แต่ว่า ก็จะไม่มีพิษนะครับไม่ติดพิษแถมให้แต่ก็จะมีโบนัส damage ความเสียหายไม่สนพลังป้องกันคือแมปเดตเนี่ยถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ สไลด์ค่อนข้างแรงมากๆนะครับถ้าเกิดทำขึ้นสิบ สิบสองดาวแล้วนะครับ ส่วนนี้คือเซอร์เกตผมเอามาแนะนำให้ กรณีคือใครที่เพิ่งเริ่มต้นเล่นแล้วอาจจะแบบ ไม่มี attacker สี่ตัวข้างหน้าเลยแต่ว่ามาทัน Ragna Break ใน season ของเซอร์เกตกับสิทธิไม้นะครับวาเลนไทน์นะ ถ้าทันนะแล้วพอมีตัวนี้ก็พอมา apply ใช้ได้เพราะว่าในสไลด์เนี่ยตีสามครั้งมีโบนัส damage แล้วก็มีพิษแถมด้วยนะครับนะก็เรียกว่ามีของแถมอะประมาณนั้นนะครับ
生まれ変わる前は
หรือว่าถ้าไม่มีเซอร์เกตน้ำนะครับ
暗闇だけだった。でも
จะเป็น
姉さんに会ってからは
คนนี้ก็ได้มีซาโลเม่นะครับ
とても明るく
ซาโลเม่นี่คือ ใช้ใน slide skill ได้นะครับโจมตีสามครั้งนะฮะ
私には姉さんしかいないんだ。
มีพิษแถม นะรู้สึกเขาพูดเยอะ <laughs> แล้วก็มีนี่ครับดีโน่ ดีโน่นี่เป็น attacker ใน สาย Ragna Break นะครับเพราะว่าเขาจะตีค่อนข้างรุนแรงมีโบนัส damage มีไม่สนพลังป้องกันนะครับตีออกไปสามครั้งถ้าเกิดเป็นสิบสองดาวแดงก็จะตีสี่ครั้งนะครับแต่ว่าผมแนะนำว่า ขอเป็นสองตัวเนี้ยก่อนนะ ถ้ามีนะสายสไลด์นะ ถ้าไม่มีสาย tap นะครับแต่ถ้ามีสาย tap ผมก็แนะนำสาย tap ก่อนนะ นะครับอันนี้คือ attacker นะครับ เดี๋ยวเราไปดูปีกนะ สายปีกนะครับคือ ตอนเนี้ยที่ผมจินตนาการอยู่นะจากการจัดทีมนะครับ จะมีอยู่สองแบบนะก็คือจัดทีมออกมานะครับ แล้วทุกตัวที่ไม่ใช่ Attacker เนี่ย ใช้ skill แบบ สไลด์ trap เออ กับอีกแบบหนึ่งนะที่ผมมองว่ามันโลดโผนโจนทะยานมากเลยแต่มันเป็นการแก้ปัญหาหรือการแก้ทางบอสแบบกำปั้นทุบดินเลยแบบตรงๆเลยอะก็คือ เอาทุกตัวในทีมอะปีกสี่ตัวกับ Attacker หนึ่งตัวเนี่ย trap หมด trap ล้วนแบบ debuff cooldown ไม่มีผลเลยอะเออนะมันน่าลองนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูปีกนะว่าทำไมมันถึงมีไอเดียแบบว่า trap หมดได้นะครับนะ ตัวแรกคือจินตนาการนะครับว่าขอให้มีเนอร์ตีน้ำต้องมีเนอร์ตีน้ำตัวหนึ่งนะ <laughs> มีเนอร์ตีน้ำนะครับหนึ่งตัวซึ่งในในของเนอร์ตีน้ำเนี่ยอย่างที่บอกนะครับมันจะมีล้างล่อลวงให้อยู่ใน trap นะ เสร็จแล้วก็จะมีให้ดาบสองคมอยู่ในสไลด์นะครับขยายหลอด เอช พี อยู่ในสไลด์ต้าน debuff อยู่ในสไลด์นะ อยู่ในชุดสไลด์ skill นะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะนี่คือปีกสามตัวที่ผมมองว่า น่าจะเหมาะที่สุดนะ สำหรับในอีเวนต์ของกาลาลาตีนะครับก็คือตัวแรกทิสเบ้ ทิสเบ้เนี่ยค่อนข้างจะเหมาะกับการ trap มากๆนะก็คือจะมีปริมาณการชาร์จเกจให้นะครับแล้วก็ ยกเลิก debuff ให้ซึ่งถ้าติดล่อลวงอยู่ยกเลิก debuff ไม่มีผลแน่นอนทำไม่ได้นะครับแก้ไม่ได้มีเนื้อตีน้ำแก้ได้คนเดียว แต่ถ้าไม่มีล่อลวงติดอยู่ แล้วไอ้เจ้าตัวเนี้ยไปติดอยู่กับ attacker เรานะ แล้วบอสเนี่ยใส่ล่อลวงมาเนี่ยอันเนี้ย ไม่แน่ใจว่า buff ตัวเนี้ยต้านล่อลวงได้ไหมเออ อันนี้ยังไม่ชัวร์นะครับผมก็ยังไม่แน่ใจนะ นะฮะ แต่เอาเป็นว่า ถ้าเกิดจัดการกับล่อลวงได้นะไอ้เจ้าเนี่ย ปริมาณการชาร์จเกจเนี่ยก็จะไปติดตัวอยู่กับวิลูป้าซึ่งก็จะช่วยวิลูป้าเนี่ยสามารถ ออก skill เนี่ยโบนัส damage พิเศษเนี่ย ได้แสนห้าเนี่ยออกได้นะครับเออ อันเนี้ยนะยังไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าตัวเนี้ยก็น่าจะเหมาะในการที่เข้าไปดูแล attacker เรานะครับส่วนในสไลด์ของเขานะครับก็จะมีเพิ่มปริมาณการชาร์จเกจนะครับให้วันนี้สองคนแล้วก็ลด cooldown ลบสองวิเออนะเดี๋ยวอันนี้ค่อยๆดูกันนะครับ นะ มาที่เลโอนะครับเลโอนี่คือ ในสไลด์นะครับมีมอบปริมาณการชาร์จเกจนะเห็นไหมมี Final Bolt skill ต่อจุดอ่อนนะครับตรงนี้ให้นานสองตานะครับนะ เสร็จแล้วก็ใน Ragna Break เนี่ยจะมอบ barrier ให้ด้วยนะครับให้ความนี้สามคนที่พีต่ำสุดเอออันนี้เป็นตัวช่วยทีนี้ใน trap ของเขาอ่ะมีเนี่ยมอบสเกต skill นะครับ และยังมีโอกาสนะในการทำให้บริสุทธิ์คือเปลี่ยน debuff เลือดออกเป็นการฟื้นฟูซึ่ง บอสมี debuff เลือดออก นั่นคือถ้าใส่เลโออาจจะเป็นตัวช่วยที่ทำให้เราไม่ต้องใส่ healer หรือใส่เนปจูนก็ได้ เออนะครับอันนี้ นะ พอมองไอเดียออกไหมว่า เอ๊ะทำไมผมถึงคิดทีมออกมาสองแบบแบบแรกเป็น slide trap กับแบบที่สองคือ trap ล้วนนะครับนะ อีกตัวหนึ่งนะลูแปง ลูแปงนะครับ นี่คือ แน่นอนใน slide skill นี่คือมี buff เรื่อง critical ให้นะครับนะแล้วก็อยู่นานสองรอบนะ ในตัวสไลด์ครับ มีการปลุกพลังคือความเสียหาย critical จะเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แต่แล้วมันจะมีนี่ฮะ โอกาสในการยกเลิก debuff stun หรือกระแทก ซึ่งบอสมี debuff stun นะ เห็นอะไรไหมฮะ สามตัวนี้นะ บอสนะครับ มี debuff ล่อลวง เนอร์ติใน trap มีแก้ล่อลวงนะ <laughs> บอสมี debuff เลือดออก ใน trap ของเลโอมีแก้เลือดออก บอสมี debuff stun ใน trap ของลูแปงมีแก้ stun แล้วก็มี buff เปลี่ยนแปลงเวลานะครับ คือใน trap ของทิสเบ้ มีล้าง debuff ได้ เออ เอา คือแบบ บอสตัวเนี้ยเหมือนเอาแบบว่า debuff ที่มีตัวแก้ทางไว้แล้วอะมารวมกันอะ <laughs> อยู่ใน trap คือถ้าเกิดทุกตัว trap หมดอะจะไม่เจอ debuff cooldown ของบอสเลย ก็เลยเกิดไอเดียว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นเนี่ย มันมีชุดเซต slide trap คืออาจจะ trap เริ่มต้นแล้วก็สไลด์แล้วก็ trap ทำให้เกิดเป็นสไลด์หนึ่งครั้ง trap สองในทุกๆรอบ หรือควรจะเล่นเป็น trap ล้วน เอออันนี้เป็นสองไอเดียนะที่แบบ คือถ้า trap ล้วนเนี่ยคือมันเหมือนแก้ทางบอสแบบกำมันทุบดินอะบอสมี debuff อะไรเราแก้ debuff ตัวนั้น <laughs> เอออันนี้ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวต้องลองนะ แต่ว่าผมมองว่าเนี่ย ถ้ามีเนอร์ติน้ำหนึ่งตัวนะ กับชุดตรงเนี้ย ผมคิดว่ามันมันเหมาะแบบตรงๆตรงๆเลยอะนะครับ ทีนี้ปีกทางเลือกอื่นๆนะปีกทางเลือกอื่นๆนะครับ ก็จะมีที่ผมมองนะ คือมีโคกะน้ำนะครับ อันเนี้ย คือบางทีถ้าเกิดเอาไปยืนคู่กับทิสเบ้อาจจะช่วยได้คือโคกะเนี่ย ถ้า trap เนี่ย skill gauge ของเพื่อนคุณคนหนึ่งแบบสุ่มเนี่ยจะเต็มเลย แล้วก็ เรียกว่าออกของได้เลยอะนะกับในสไลด์นี่คือปริมาณชาร์จเกจนะครับ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นานสองตา มอบ cooldown ลบสองวินะ ซึ่งอันเนี้ยคือ skill พื้นฐานของโคกะเลยเพราะว่าผมไม่ได้ใส่ดาวแดงเลยนะ จริงๆเธอเป็นตัวที่แบบ เป็นปีกที่เร็วที่สุดอะที่ผมมองว่าเอ้ยรอบนี้เธอจะมาไหมแบบเอามาใช้ได้ไหมนะครับนะ คือถ้าเกิดยืนคู่กับทิสเบ้ก็ไม่เร็วนะครับสำหรับโคกะนะ แต่ว่าไม่รู้ต้องเจอบอสก่อนแล้วก็ลองใช้จริงดูก่อนนะครับ สำหรับปีกอื่นๆนะ เอาจริงๆคือว่าขอแค่มีเนอร์ติน้ำนะครับ ปีกอื่นๆเนี่ยสามารถเอาไป support แทนตัว ข้างหน้ากันได้นะครับนะ ก็จะมีเนปจูนนะครับ นี่คือ heal เพื่อนได้นะครับ มอบดาบสองคมให้ได้ มีปริมาณการชาร์จเกจ skill ให้นะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคือถ้าเจอล่อลวง skill ก็บอดหมดนะครับ คือถ้าไม่มีเนอร์ติน้ำแก้ให้คือ skill ก็แบบไม่มีความหมายเลยนะครับ ดาบีน้ำนะครับ ตัวนี้จะให้ดาบสองคมกับพันธมิตรธาตุน้ำห้าคนนะครับ แล้วก็มีความเสียหายจากสไลด์ skill ซึ่งถ้าจะใช้สไลด์สายสไลด์เนี่ยก็ ดาบีน้ำเนี่ยก็พอแบบเอามาใช้ได้นะครับอเนโมเน่นะครับ ตัวนี้เนี่ยถ้าเอาจริงๆนะ ผมมองว่าอเนโมเน่เอามาแทนเลโอ คือใครไม่มีเลโอแต่มีอเนโมเน่เนี่ย เอามาใช้ได้นะครับ เพราะว่าในแท็บของเธอเนี่ย ฟื้น เอช พี ได้ แล้วก็ยังทำให้บริสุทธิ์คือเปลี่ยน debuff เลือดออกเป็นการฟื้นฟูได้ ซึ่งเหมือนเลโอเลยนะครับ แล้ว skill ตัวสไลด์เนี่ยยังเพิ่มปริมาณการชาร์จเกจแล้วก็เพิ่มพลังโจมตี และยังให้อดทนด้วยนะครับนะ กับพันธมิตรสองคน ที่มีพลังโจมตีสูงสุดก่อนนะครับ ซึ่ง ก็เรียกว่าใกล้เคียงกับเลโอแหละ ต่างกันเล็กน้อยนะครับ ก็คือ ถ้าไม่มีเลโอเนี่ยผมมองว่าอเนโมเน่เอามาแทนที่ได้นะครับ ไมลินะนะครับ ไมลินะเนี่ย ในตัวแท็บจะมีความเสียหายจากแท็บ skill พิเศษเพิ่มนะครับ ให้พันธมิตรธาตุน้ำสูงสุด พลังโจมตีสูงสุด แล้วก็สไลด์เนี่ยยังเพิ่มพลังโจมตี แล้วก็ เพิ่มปริมาณการชาร์จเกจคือถ้าเกิดไม่มีตัวที่จะไป buff ความเร็วให้กับ attacker อ่ะ ไม่มีเลยแบบข้างหน้าเนี่ยไม่มีเลยนะครับ แต่ว่าพอมีไมลินะเนี่ย ก็พอไปใช้แทนได้นะครับ ยังย้ำอยู่ว่าสำคัญที่สุดขอมีเนอร์ติน้ำถ้ามีเนอร์ติน้ำจะใช้ปีกตัวไหนไปแทนที่กันก็ได้ นะครับ ตรงนี้นะ อ่านี่คือปีกที่แบบเป็นตัวทางเลือกนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือถ้าเกิดไม่มีตัวมาแก้ debuff เลย แต่ว่าพอมีโพโมนาแสงนะครับ เอามาใช้ได้เธอเป็น healer ที่ล้าง debuff ให้ heal เลือดให้ แต่ว่าจุดด้อยของเธอคือเธอทำ damage ไม่ได้ การใส่ healer อย่างโพโมนาแสงเข้าไป จะทำให้ทีมเสียโอกาสในการสร้าง damage นะครับ เอาแค่นั้นเลย นะ นะฮะนี่คือปีกนะครับ ทางเลือกนะครับ ลองส่องดูนะว่ามีตัวไหนบ้างนะครับ ก็มีตัวไหนปั้นตัวไหนไว้ใช้ตัวนั้นนะครับสำหรับปีกทางเลือกถ้าเกิดไม่อยากปั้นเยอะ ผมแนะนำว่าเอามาถึงเลเวลหกสิบให้ได้ก่อน ปลุกพลังครบทุกช่องนะครับ แล้วก็ skill ถ้าเกิดบวกแค่ศูนย์หรือแค่หนึ่งดัน skill ให้เต็มครับ แต่ถ้าเกิดบวกสามบวกสองบวกสามขึ้นไปเนี่ย ผมเอาว่าถึงสัก rank สองเลเวลห้าหรือ rank สามเลเวลห้าพอประมาณนี้ก็ถือว่าเก่งแล้วก็ใช้งานได้แล้วนะครับนะ นี่คือ ปีกนะครับ แล้วก็นี่นะ ทีมที่ผมคิดว่าน่าจะลงตัวนะ ช่องว่างๆนี้คือ เนื้อตีน้ำครับ แน่นอน นะแล้วก็ชุดเซตเป็นชุดนี้ คิดว่าคิดว่านะนี่คือเกรงข้อสอบนะ ว่าน่าจะเป็นทีมนี้นะครับ แล้วก็ คิว skill ก็คง ไม่แท็บสไลด์แท็บ ก็แท็บล้วน อันเนี้ยเป็นสองชุดที่ผมคิดว่าน่าลองที่สุดนะครับนะ นะฮะอันนี้ก็คือเกรงข้อสอบก่อนเจอ กาลราตรีคือบอกเลยว่าบอสตัวนี้น่าจะโหดที่สุดนะ แล้วก็ยังย้ำเหมือนเดิมนะครับว่าเนอตีน้ำต้องเปิด <laughs> คือถ้าไม่เปิดอ่ะแบบ จะแก้ทางบอสยากมากนะครับนะ เดี๋ยวสุดท้ายนะครับช่วงสุดท้ายนี้เราไปดูตู้กาชากันนิดหนึ่งนะครับ เพราะมีอัปเดตย่อยเข้ามานะ เล็กๆน้อยๆนะครับ แนะนำตู้กาชานะ ก็จะมีตู้นี้นะครับ best tank กับ best healer นะครับ สำหรับตู้นี้เนี่ยตัวที่ดีที่สุดของตู้นะ ที่ผมมองก็คือโพโมนาแสงตัวนี้นะ แต่ว่าอย่างเนปจูนน้ำกับยูมีน้ำที่เป็นแท้งคู่นี้ คือถามว่าเก่งไหมเก่งนะครับ แต่ว่าเขาใช้ได้เฉพาะใน พี วี พี คือถ้าถามว่าจะเอามาปั้นก็คือ ต้องบอกว่าได้แค่อีเวนต์ พี วี พี นะ แต่ถ้าเกิด เราคุยกันในรอบนี้นะ แล้วผู้เล่นท่านผู้ชมที่มาทันรอบของโคโทกับเซฟิลอสเนี่ย ถ้ามีโคโทอยู่แล้ว แล้วไม่อยากลงทุนคริสตัลนะ ผมก็แนะนำว่าตู้นี้ข้าม คือยูรอสเนี่ยเป็น healer ก็จริงแต่ว่ายูรอสเหมาะกับการจัดทีมธาตุน้ำใน พี วี พี ด้วย นะ เลยบอกว่าตัวไอ้ตู้เนี้ยตัวที่เจ๋งสุดมีอยู่ตัวเดียวเพราะนั้นคือ มันอาจจะแบบไม่คุ้มเสี่ยงเท่าไหร่ ถ้า มีคริสตัลน้อย ผมแนะนำว่าฟาร์มคริสตัลไปเปิด หาเนอร์ตีน้ำดีกว่านะครับ นะ แล้วก็ตู้นี้ตู้ธาตุน้ำครับ ก็ถ้าเกิดใครไม่มีวิรูป้าจะลองเปิดหาก็ได้นะครับ แต่ว่า ถ้ามีคริสตัลไม่เยอะ ผมก็ยังแนะนำเหมือนเดิมว่าไปเอาเนอร์ตีน้ำก่อน คือถ้าเกิดมีเนอร์ตีน้ำเนี่ย ทีมมันยังพอดิ้นได้หลายแบบครับ แต่ถ้าไม่มีเนอร์ตีน้ำเนี่ยมันลำบากมากเลย สำหรับการเจอกาลาลาตีนะ สำหรับตู้ใหม่ก็มีประมาณนี้นะครับ มีแค่สองตู้นะครับที่เข้ามาในอัปเดตย่อยนะครับ นะ โอเคนะครับ นี่ก็คือคลิปนะครับ เก็งข้อสอบแล้วกัน เรียกว่าเก็งข้อสอบนะ ก่อนเจอกาลาลาตีใน Ragna Break Season ที่ สิบเก้า Reincarnation นะครับนะ ก็ยังย้ำเหมือนเดิมนะครับ เนอร์ตีน้ำเป็นตัวที่ เป็น key อะว่างั้นเลยนะครับนะ สำหรับใครที่คิดว่า เอาแค่แบบพอได้เล่นนะ พอได้เล่น Ragna Break ไม่แบบเน้น damage มาก เอาพอได้แค่ฟาร์มเหรียญอย่างเงี้ยแล้วไม่อยากเปิดเนอร์ตีน้ำเพราะว่าจะฟาร์มคริสตัลเอาไว้กิจกรรมหน้าๆเนี่ย ก็ข้ามได้นะ แต่ว่าแค่บอกว่ามันจะยากในการทำ damage มากๆเลยนะครับ นั่นนั่นเองนะ โอเคนะครับ ก็เตรียมตัวกันให้ดีนะครับ ฟาร์มคริสตัลไว้ onyx ทอง วัตถุดิบทั้งหลายที่เอาไว้ใช้ในการปั้นตัวนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เอาทีมนะครับที่จะไปตีกาลาลาตีนะครับ ไปอาบน้ำแช่ออนเซ็นกันด้วยนะครับ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถนะ โอเคนะครับวันนี้ก็สำหรับคลิปเตรียมตัวก่อนเจอกาลาลาตีนะครับ ผมกับน้องดาบิก็ ฝากไปแต่เพียงเท่านี้นะ ก็ นะครับ ให้ท่านผู้ชมทุกคนนะครับ สนุกกับ Destiny Child นะครับ ผม iNot Game Guide กับน้องดามิก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ลาแล้วครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับท่านผู้ชม